ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
นี่เป็นระบำสังหารที่เป็นเอกลักษณ์ของถูหลิง ภายใต้ผลกระทบของระบำสังหารวิญญาณ ที่แม้ผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งก็สามารถตายด้วยเพราะหัวใจของพวกเขาค่อยๆถูกทำลาย ตอนแรกชิงสุยมีความรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่รุนแรง ซึ่งเหมือนว่าเขาจะสูญเสียตัวตนไป ราวกับว่าเขากำลังจะไร่รำตามการเคลื่อนไหวของเธอ แต่เขารู้ว่าฝ่ายตรงข้ามต้องการใช้วิธีนี้ในการสะกดเขาไว้ หากเขาหลงอยู่ในภวังค์ดังกล่าวเขาอาจจะถูกสังหารได้ทุกเมื่อ ชิงสุยใช้พลังธรรมชาติของเขาออกมาต่อต้านกับการยั่วยุของฝ่ายตรงข้าม เขารู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้เป็นทั้งนางฟ้าและปีศาจร้ายในเวลาเดียวกัน การเต้นรำของข้าไม่งดงามหรือริมฝีปากอ่อนโยนของสาวน้อยโค้งขึ้น น้ำเสียงของเธอเพิ่มความยั่วยวนของเธอถึงขีดสุดก็ดีแต่ข้าไม่ค่อยชอบมัน ชิงสุยส่ายหัว ดวงตาของถูหลิงสว่างขึ้นขณะที่เธอเดินอยู่บนฟากฟ้า ทำไมเจ้าคิดอย่างนั้น เจตนารมณ์สังหารที่รุนแรงแพร่ออกมา และการเต้นรำสังหารของเจ้าก็ยังมีข้อบกพร่องอีกมาก ถ้าเจ้าสามารถกำจัดเจตนารมณ์นี้ไปได้ ทักษะดังกล่าวของเจ้าจะสมบูรณ์แบบมากกว่าเดิมหลายเท่า ชิงสุยยิ้มเบาๆ ท่านเข้าใจการร่ายรำด้วยหรอ ทูหลิงดูหวาดระแวงชิงสุย ข้าไม่เข้าใจการร่ายรำหรอกข้าแค่เข้าใจในศิลปะแห่งการสังหารบางอย่างเท่านั้น มันจึงทำให้ข้ามั่นใจว่าการร่ายรำของเจ้ายังไม่สมบูรณ์ ชิงสุยมองไปที่ผู้หญิงคนและยิ้มออกมา ที่จริงข้ามาในวันนี้ก็เพื่อหารือเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างกับท่าน ท่านลองรับฟังได้ไหม ทูหลิงคิดชั่วขณะหนึ่งก่อนลงมาที่พื้น ข้าไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไรเจ้าจงรีบพูดมาไวๆไม่การเปลี่ยนแปลงใดกับชิงสุยแต่เขาก็ยังไม่ได้ผ่อนปรนพลังธรรมชาติในร่างกายของเขา ตระกูลถูและตระกูลหายอาจมีข้อพิพาทกันบ้างในอดีตแต่ก็ไม่มีอะไรสำคัญ ท่านพ่อของข้าส่งข้ามาคุยกับท่านด้วยความหวังว่าพวกเราสามารถทำข้อตกลงสันติภาพกันได้ และร่วมมือกันจัดการกับตระกูลหลัว ท่านคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ การแสดงออกของเธอดูจริงจังอย่างมาก ขณะที่เธอลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ชิงสุยไม่ได้พูดอะไรและจ้องมองไปที่หญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า ขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับความหมายของคำพูดของเธอ เขารู้ดีว่าสาเหตุที่เธอลังเลเล็กก็เพราะว่าเธอก็มีความปรารถนาที่จะฆ่าเขาอยู่เหมือนกัน และกำลังคิดหาวิธีที่จะทำแบบอยู่ ถ้าเจ้าเห็นด้วย ไม่เพียงแต่สองตระกูลของเราสามารถสร้างความสงบสุขได้ แต่มันจะแสดงให้เห็นว่าฉันยังคงดูดีอยู่ ร่างกายถูหลิงสั่นกลัวเล็กน้อยและร่างกายของเธอสูงยาวขาวดี เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ที่น่าตกใจในขณะ เสน่ห์จิตวิญญาณและความสง่างามเป็นที่สูงกว่าที่เคยเป็นมาเมื่อเธอกำลังเต้น เธอกระพริบตาของเธอก่อให้เกิดแรงดึงดูดที่มหาศาล ด้วยการกระทำนี้ของเธอทำให้จิตใจของชิงสุยตกอยู่ภวังค์ช่วงหนึ่ง ในช่วงเวลาเธอเคลื่อนไหวอย่างรวดความเร็วที่ยากจะเชื่อ เธอถือกริชยาวสีทองเข้มในมือของเธอและแทงไปที่คอของชิงสุยของ ชิงสุยสามารถเรียกสติกลับมาได้ ชิงสุยหายจากอาการมึนงง เขาค้นพบว่าร่างกายของเขามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ปราณจากเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและพลังธรรมชาติกำลังช่วยให้เขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงกริสดังกล่าวได้มนตอนนี้ ความล้มเหลวที่ไม่คาดคิดในที่สุดชิงสุยก็เข้าใจว่าตอนนี้เขาได้เกิดความล้มเหลวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นเป็นเพราะความประมาทของเขา เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีครั้งนี้ได้ ถ้าเขามีเวลามากขึ้นเพียงเล็กน้อยก็จะเพียงพอที่จะช่วยตัวเอง แต่เขาไม่มีโอกาสอย่างไรก็ตามไม่มียาสำหรับความเสียใจนี้ของเขา เขาเพียงได้แค่ดูรอยยิ้มที่โหดร้ายบนใบหน้าของหญิงสาว รอยยิ้มที่สวยของเธอเป็นรอยยิ้มในฐานะนักฆ่าที่แท้จริงได้ ชิงสุยได้ลอยออกไปจากตรงมีมือคู่หนึ่งที่รับการป้องกันแทนเขาไว้ มันช่วยให้ชิงสุยหลีกเลี่ยงการจู่โจมจากกริชดังกล่าวไปได้ กริชดังกล่าวได้เจาะไปที่มือของใครสักคนในตอน คือมือของหานตงชิงเธอได้ใช้มืออีกข้างผลักลงไปหน้าอกของเขาทำให้ชิงสุยกระเด็นออกไปในเวลาเดียวกัน หายตงชิงเมื่อชิงสุยเห็นว่าหายตงชิง ปรากฏตัวขึ้นในตอนนี้เขารู้ว่าเธอใช้ความพิเศษของชุดกรวิหกรัชตะเพื่อเพิ่มความเร็วของเธอให้ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดของของปราณนักบุญพิโรธด้วยความเร็วที่เพียงพอเธอก็สามารถที่จะป้องกันการโจมตี แต่เธอกลับใช้กลับใช้มือของเธอในการสกัดกั้นการโจมตีนี้ไว้ การเป็นหลักประกันว่าเธอจะสามารถช่วยชิงสุยออกไปได้ ชิงสุยได้เข้าไปช่วยหายตงชิงและได้เห็นว่ามือของเธอกำลังมีเลือดไหลออกมา เขาได้รีบหยิบยาบรรเทาสีทองและเทลงบนบาดแผลของเธอแต่ในช่วงเวลานี้ถูหลิงได้โจมตีอีกครั้งโดยกริชในมือของเธอแทงลงไปที่คอของชิงสุยอย่างเย็นขาตายไปสะชิงสุยไม่แม้แต่จะหันไปมองก่อนตอนนี้เขาโกรธมาก ถึงแม้ถูหลิงจะงดงามปานบุปผาแต่จิตใจของเธอกลับเลวร้ายอย่างมากด้วยความโกรธของเขาชิงสุยได้เตะออกไปด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดเขาปฏิเสธที่จะให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกครั้งลูกเตะพยัคฆ์คำรน นอกจากนี้เพราะชิงสุยได้รับการปกป้องและใช้เพียงหงอนาทีวิจิตเพื่อหลีกเลี่ยงกริชเป็นผลให้มีแผลเล็กๆบนคอของเขาแต่ไม่ตัดเส้นเลือดแรงเตะในครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูหลิงจะสามารถทนได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้กระบี่ดารายุคคาดโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์หรือเครื่องรางแห่งสวรรค์เพื่อเพิ่มความสามารถของเขาการเตะครั้งนี้ก็พอที่จะสังหารหญิงสาวคนนี้ได้ร่างกายของเธอได้ฉีกออกมา เลือดสดได้พุ่งขึ้นมาจากร่างของเธอ ชิงสุยโกรธอย่างมาก เขารู้ว่าเขาเกือบตายเพราะความประมาทในครั้งนี้ ถึงแม้เขาจะผ่านมาได้แต่เขายังโกรธอยู่ชิงสุยไม่ได้รู้สึกผิดเลยในการฆ่าสาวงามคนนี้หายตรงชิงที่กำลังมองดูชิงสุยที่กำลังมองไปที่แผลของเธอ เธอรู้สึกเจ็บปวดที่มือของเธอเล็กน้อย แต่หัวใจของเธอกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเธอรู้ว่าชิงสุยไม่รู้สึกเสียใจในการสังหารหญิงงามคนไป มันเจ็บไหม ชิงสุยจับมือหายตรงชิงและถามด้วยความเป็นห่วง มันไม่ได้เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว หายตรงชิงค่อยๆยิ้มเธอรู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นการกระทำของชิงซุย ความตายของหญิงสาวจากตระกูลถูจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสู้รบระหว่างตระกูลถูกับตระกูลหาย ถูหลิงเป็นหนึ่งในคนสำคัญของตระกูลถู แต่ชิงสุยไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมาปรากฏตัวในตอนนี้ ตงชิงที่ไปด้านข้าง และรอข้า ชิงสุยบอกหายตงชิงให้รอเขาด้านข้างพร้อมกับคนตระกูลหาย เจ้าต้องระวังตัวให้มาก หายตงชิงพึมพำประโยคนี้ก่อนที่จะเดินไปที่คนตระกูลหาย มันจะไม่เหมาะสำหรับเธอที่จะมีส่วนร่วมในสถานการณ์แบบนี้ ถึงแม้ว่าเธอไม่ได้บาดเจ็บรุนแรง เธอจะไม่สามารถถือกระบี่ได้ สามถึงห้า วันขณะที่ชิงสุยค่อยๆเดินไปที่คนของตระกูลถูชายวัยกลางคนเมื่อกี้ได้ตะโกนว่า ฆ่ามันทุกคนช่วยกันฆ่ามัน การฆ่าคนมากมายในก่อนหน้านี้เป็นผลให้มีบางคนในตระกูลถูที่ไม่ต้องการที่จะก้าวออกไปข้างหน้า แต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ถูกผลักโดยคนที่อยู่เบื้องหลัง ก้าวพสุธาเอราวัณ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเข้าระยะโจมตีของเขา ชิงสุยก็แค่ใช้ก้าวพสุธาเอราวัณ ความแข็งแกร่ง เจ็ดพันห้าร้อย อาณาจักรได้ระเบิดออกมาในทันทีมันฆ่าคนส่วนใหญ่ด้านหน้าไปเกือบหมด แม้ว่าชิงสุยไม่ได้ใช้ก้าวพสุธาเอราวัณ ออกมาปล่อยครั้งแต่พลังของมันได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ในขณะที่ความสามารถของเขาถูกยกระดับขึ้น ถ้าเขาสามารถฝึกก้าวพสุธาเอราวัณขั้นสมบูรณ์ได้มันอาจจะแสดงพลังที่มหาศาลกว่านี้ออกมา มีชายชราที่มีความสามารถแข็งแกร่งสามารถหลบเลี่ยงออกมาได้ พร้อมกับชายวัยกลางที่แข็งแกร่งที่พวกเขาสามารถหลีกไปได้แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองคนก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักไปหน้าของพวกเขาซีดอย่างมาก ส่วนชายชราคนได้อาเจียนเป็นเลือดออกมา แม้ว่าเขาจะหลบการโจมตีมากได้แต่ก็ได้รับผลจากคลื่นกระแทกอยู่ดี พวกเขาตกใจกับความแข็งแรงของชิงสุยอย่างมาก ใจวัยกลางคนเห็นได้ว่าระดับความแข็งแรงนี้สามารถเทียบได้กับพ่อของเขา และมีแต่พ่อของเขาเท่าที่มีความแข็งแกร่งขนาดนี้ เขาเคยได้ยินว่าผู้นำตระกูลหลัวมีความแข็งแกร่งที่น่าหวาดกลัวอย่างมากในเมืองแห่งนี้ แต่ตอนนี้เขาคิดว่ามันไม่ใช่ความจริง ชายที่อยู่ข้างหน้าเขาในตอนนี้มีความแข็งแกร่งที่น่าหวาดกลัวกว่าชายคนอย่างมาก ทันใดชิงสุยคิ้วกระตุกเขาได้รีบปาลูกบอลโลหะเหมันออกมา ในเสี้ยววินาที มีประโยคบางอย่างที่ตะโกนก้องออกมา เจียเอ้ออัญญประกาศเดี่ยวเปิดรีบถอยออกมา สายไปแล้ว เสียงชิงสุยกล่าวออกมาอย่างเย็นชา สมาชิกของตระกูลถูก่อนหน้านี้ได้ถูกจัดการไปเกือบหมด นี่เป็นเรื่องธรรมดามาก เนื่องจากพวกเขาเป็นผู้ฝึกตนที่อ่อนแอเท่า พวกเขาไม่สามารถทดการจู่โจมด้วยพลังมหาศาลของชิงสุยได้แม้แต่นิดเดียว ตอนนี้ชายชราที่แข็งแกร่งที่มีผมสีขาวและคิ้วสีขาวยาวได้นำคนสองสามคนตาม แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เขามาสายเกินไปและคนที่เหลือของตระกูลถูได้ถูกฆ่าโดยชิงสุยไปทั้งหมดถูเรนเซียงรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้เห็นลูกชายของเจ้าถูกฆ่าตาย นี้เป็นเพราะเจ้าต้องการจะควบคุมเมืองหิมะนิราแห่งนี้ ข้าสงสัยจริงๆว่าอะไรสำคัญกับเจ้ามากกว่ากันระหว่างชีวิตลูกชายของเจ้าหรือเมืองหิมะนิรันดร์แห่งนี้ ไห่เทียนยิ้มให้ชายชราที่ตรงเข้ามา เจ้าแก่ที่แสนหยาบคายเจ้าโชคดีที่สามารถหนีรอดพ้นไปได้เมื่อคืนนี้ แต่ตอนนี้ข้าจะไม่ทำผิดพลาดอีกข้าจะสังหารหมู่ตระกูลของเจ้าทั้งหมดในวันนี้ ใจชราจ้องมองอย่างดุเดือดไปที่หายเทียนขณะที่เขากัดฟันความโกรธเกรี้ยวได้ปรากฏในสายตาของเขาตระกูลหายและตระกูลถูมีความบาดหมางกันเพราะตระกูลถูต้องการแทนที่ตำแหน่งของตระกูลหาย ซึ่งตระกูลหายก็รู้ถึงเจตนารมณ์นี้จึงทำให้ความขัดแย้งระหว่างพวกเขาทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยมาเวลานี้ชิงสุยหงุดหงิดเล็กน้อยแต่เขารู้สึกว่าสถานการณ์ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุม เขารู้สึกว่าชายชราคนนี้มีความแข็งแกร่งประมาณ เก้าพัน อาณาจักรและชายสามคนข้าหลังของเขาก็มีความแข็งแกร่งประมาณ แปดพัน อาณาจักรและคนที่เหลือมีความแข็งแกร่งประมาณ หกพัน อาณาจักร นี่เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งของตระกูลถูแต่อย่างไรนี้ก็ยังอยู่ในความคาดการณ์ของชิงสุยแต่เขาก็ยังแปลกใจนิดหน่อยในความแข็งแกร่งของตระกูลดูเหมือนว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งกว่าตระกูลอื่นๆอย่างไรก็ตามชิงสุยก็ไม่ได้รู้สึกกดดันหลังจากที่เขาได้ยกความสามารถของเขาเข้าสู้ระดับสูงสุดเมื่อเขาใช้ชุดเกราะสัตดาราและโล่เกราะเทวะการป้องกันของเขามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน อาณาจักร และการโจมตีของเขาก็ยังคงแข็งแกร่งกว่าของชายชรา ชิงสุยมีทักษะที่สามารถลดความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายลง และสามารถสังหารฝ่ายตรงข้ามลงในครั้งเดียว ตอนนี้เขาเหนือกว่าอีกฝ่ายอย่างเห็นได้ชัด แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านสนให้เขาเรียนรู้ที่จะไม่ประมาท คชสารวิเชียรไพบูลย์ ชิงสุยเรียกคชสารวิเชียรไพบูลย์และใช้ทักษะคนช่วงรวมเป็นหนึ่งในตอนนี้ เขามีพลังมากพอที่จะจัดการกับคนที่อยู่ข้างหน้าเขาได้แล้วในเวลานี้ ตระกูลไห่อ่อนแอจริง พวกเขาต้องพึ่งคนนอกเพื่อต่อสู้กับพวกเรา และปล่อยให้เขาต่อสู้เพียงลำพังอีกด้วย ข้าละสงสารพวกเจ้าจริงๆ ชายชราวัยสูงที่แข็งแกร่งตะโกนเสียงดังออกมาไปที่หายเทียนราวกับว่าเขาต้องการให้คนในเมืองหิมะนิรันดร์ทุกคนได้ยิน เจ้าจะตะโกนไปทำไมเจ้าสามารถพูดได้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการ แต่มันก็ไม่ต่างจากพวกเจ้าพวกเจ้าก็ไม่เหลือเกียรติที่จะกล่าวออกมา เจ้าก็กำลังอาศัยอยู่ภายใต้นิ้วหัวแม่มือของตระกูลหลัว และเจ้าก็มีความสุขอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเจ้าก็เป็นเหมือนสุนัขของคนพวกเขา นี่คือความภาคภูมิใจของเจ้าหรือข้าไม่เคยกลัวเจ้าและตระกูลของเจ้าเลยแม้แต่น้อย หายเทียนกล่าวออกมาอย่าไม่แยแส นี้เป็นครั้งแรกที่ชิงสุยเห็นผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งด่ากันด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและน่ารังเกียจ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ